ตอนพิสูจน์ตัวเอง ขอบคุณนะครับ เป็นไงบันไซหลับสบายมาตลอดทางเลยนะฮะอ้าวหายไปไหนแล้วอ่ะ
ฮะนี่ครับได้แล้วครับ
อู้น้ำลายสอน้ำลายเฮ้ยหอมจริงๆเลยอู้น้ำลายสอบ้า
<laughs>
ลูกบอลไข่เนี่ย
ขอโทษนะคะ
ขอโทษเหรอแกดูสิบาร์บีคิวฉันคลุกฝุ่นหมดแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วโดนแล้วนะเศรษฐกิจแบบนี้โหไม้หนึ่งแพงนะเนี่ยโง่ไปดิ
โหย
มีปัญหาอะไรครับคุณหนู
ใครว้ายน่ากลัวจังเลย
ไม่มีอะไรหรอกฉันผิดเองอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ขอโทษนะคะพี่
ไม่เป็นไรน้อง
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรื่องแค่นี้เองเนอะบันไซ
ใช่ใช่ใช่เรื่องแค่นี้เอง <laughs> โอ้ย
ได้เวลาอาหารเที่ยงแล้วครับ
อ๋อ
ไปกันเถอะครับเพื่อนๆคุณหนูรออยู่ ท่าทางจะรวยน่าดูเลยเนาะ
รวยอะไรไม่เห็นซื้อบาร์บีคิวมาคืนฉันเลย
หน่อยแน่ไม่โดนเขาจับเสียบไม้ย่างก็ดีแล้วนะเธอน่ะ
<laughs> ขอคุยบ้างดิ
เฮ้ย
เฮ้ยผักอีกแล้วเหรอโอ้ยไม่อยากกินเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ไม่ชอบเลยอ่ะไม่ชอบผักเลยอ่ะ
ไม่ไหวไม่ชอบเลยนะ
เฮ้ยชิชะ ไม่ชอบกินผักอย่างนั้นหรือ <laughs> ก็เข้าทางละสิใช่ไหมพวกเฮ้ยนี่ไม่ใช่เวลามาเล่นกันนะไฟปัดโธ่ไอ้พวกนี้
อืม
<laughs> อยู่ที่นี่เองหรือ
เออ เออเดี๋ยวเราจะเข้าไปยังไงดีอ่ะ ใช่หลังนี้ไหมเนี่ย
เฮ้ย
อืม
<laughs> เฮ้ยเก็ต
เออพวกคุณจะทำอะไรผมเนี่ยอย่านะ
เข้าทาง เฮ้ย
อย่านะครับอย่า
ลากมา สวัสดีครับพวกเราเป็นครูสอนพิเศษที่จะมาสอนคุณหนูและเพื่อนๆวันนี้นะครับ
หน้าตาไม่ค่อยน่าไว้ใจเลยตามมา
ครับ <laughs> โอ้ สวัสดีเด็กๆวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องอันตรายจากผักและการออกกำลังนะ
<laughs> สวัสดี ใช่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 
<laughs> ดูนี่นะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
นี่ เห็นไหม
น่ากลัว
ว่าการกินผักทำให้ร่างกายรับใยอาหารมากเกินไป
อืม
แล้วก็ทำให้ท้องเสีย
อืม
ถ่ายบ่อยจนไม่มีแรงถ้าจะให้ดีนะก็เลิกกินไปซะเลยจะดีกว่า
ใช่ใช่
นี่แล้วอีกเรื่องหนึ่งพวกเธอน่ะชอบไปวิ่งเล่นที่ชายหาดกันใช่หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
เอ้ยใช่ใช่
<laughs> นี่พวกเธอรู้ไหมว่าแสงแดดที่ไปโดนผิวพวกเธอเนี่ยทั้งร้อนทั้งทำให้ตัวเหนียวเหนอะหนะ
เนอะนะ
นี่พวกเธอนะยังทำให้คันด้วย
เนอะนะ คันคัน
เชื่อครูเถอะอย่าออกไปเล่นข้างนอกอีก
เข้าใจไหม
เข้าใจหรือเปล่า
เข้าใจค่ะ
เข้าใจอะครับ
<laughs> ดีมากดีจริงๆเลย
ดีดีดี
เด็กๆที่เนี่ยดูสดใสกันดีนะ ว่าไหมเอสกี้
โอ้ย หน้ามืดตาลายใครจะเป็นลมใครก็ได้ช่วยผมที
โอ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย
ฮะเป็นยังไงบ้างฮะ
นี่ผมมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
ก็คุณน่ะหมดสติอยู่ที่ริมถนนนะครับพวกเราเจอเข้าก็เลยพามาพักที่นี่ยังไงล่ะครับ
ขอบใจมากเลยนะไม่ได้พวกคุณน่ะผมคงแย่แน่เลย
แต่ดูเราสงสัยว่าทำไมนายถึงแต่งตัวแบบนี้หรือว่าเขากำลังฮิตแบบนี้กัน
ที่จริงอ่ะผมเป็นครูสอนพิเศษครับเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกแต่เข้าเมืองมาไม่ทันไรก็ถูกพวกอันธพาล3 คนมาลุมซ้อมผมครับ
อันธพาล3 คนอย่างนั้นเหรอ
ครับแล้วมันแย่งหนังสือเรียนผมไปหมดเลย
แล้วยังจำหน้าเจ้าพวกอันธพาลนั่นได้ใช่ไหมฮะ ไปตามหาเจ้าพวกนั้นกันเถอะฮะ
ครับ
คือเรามีอะไรจะมาถามนิดนึงนะฮะ
มีอะไรกันเหรอ
พวกนี้มาถามหาคนนะครับคุณหนูนี่ครับ
นี่มันครูสอนพิเศษนี่นา
แล้วยังอยู่ที่นี่หรือเปล่า
เพิ่งกลับไปเมื่อตะกี้เองอะฮะ
นี่เจ้าหนูพวกไปตะกี้เนี่ยไม่ใช่ครูนะเจ้าหนูคนนี้ต่างหากเป็นครูตัวจริง
ใช่ครับเจ้าพวกนั้นอะมาต้องมามองที่หน้าบ้านของคุณหนูพอผมมาถึงมันก็เข้ามารุมสกรรมผมแย่งเสื้อผ้าผมไป
แล้วพวกมันเอาอะไรแปลกๆมาให้กินหรือเปล่าล่ะอ๋อเปล่าอะฮะแต่ว่าเขาบอกไม่ให้พวกผมกินผักแล้วก็ห้ามออกมาวิ่งเล่นข้างนอกด้วยอะฮะหน่อยแน่
แบบนี้นะฉันว่าพวกเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วล่ะ
สัปดาห์ต่อมา
เฮ้ยเบื่อเบื่อเบื่ออยากออกไปวิ่งเล่นจังเลย
ไม่ได้นะนี่เธอนะจำที่ครูบอกไม่ได้เหรอว่าห้ามออกไปเล่นข้างนอกอ่ะ
ใช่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 แล้วเอาละวันนี้เรามาเรียนเรื่องโทษของผักกันต่อดีกว่า เสียงใครหัวเราะเจ้าข้างหมู
อุ้ยเจ้าพวกนั้นอีกแล้ว
ฮะเสียงอะไรนะฮะ
คราวนี้เจ้าหนูจะเอาจริงนะจะบอกให้เอาจืยจืยจืยเอาจืยมันผูกติดกับต้นขนุนเอาไว้เลย
พวกนายมาทำอะไรที่นี่ไม่ทราบฮะ
โอ้ใจเย็นลูกพี่เดี๋ยวความดันขึ้นใจเย็นพี่
นายนี่แหละนอกจากจะขโมยของคนอื่นเข้ามาแล้วยังสอนให้เด็กๆไม่กินผักอีก
ใครขโมยของของใครไม่ทราบไม่มีไม่มี
ใช่
นี่แล้วเรื่องผักนะจะกินทำไมอร่อยก็ไม่อร่อยขมก็ขมใช่ไหมเด็กๆ
ใช่ใช่ใช่ไม่เห็นจะอร่อยเลยไม่อร่อย
นี่เดี๋ยวก่อนนะเด็กๆถ้าคิดว่าผักไม่อร่อยมาลองนี่ก่อนแล้ว ลองชิมดูได้เลยเด็กๆเอาเลย
หยุดนะ
หยุดนะ
นี่พวกเธอไม่กลัวท้องเสียกันบ้างได้ยังไง
ใช่
ครูเตือนแล้วไม่ใช่หรือ
เฮ้ยจริงด้วยจริงด้วยทุกคนเดี๋ยวฉันกินให้ดูนะ
อร่อยนะอร่อยอร่อยจริงๆด้วย
อร่อย
ยอมไม่ได้พวกเราลุย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมมันลอยทำไมมันลอย ไม่ลอยได้ว้า
เป็นไงเด็กๆ ผักน่าอร่อยกว่าที่คิดใช่ไหมะนอกจากอร่อยแล้วยังมีประโยชน์มากมายเลยนะ ทั้งมีเส้นใยที่ช่วยในการขับถ่าย มีวิตามินมากมายหลายชนิด ซึ่งช่วยในการสร้างภูมิคุ้มกันโรคทำให้ร่างกายแข็งแรง
เอาละกินอิ่มแล้ว มาดวลกันต่อ เฮ้ยอย่าเฮ้ย
ว้าวไหนใครแรงเยอะมาดวลกันเลยเร็ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อย่าโอ้เดี๋ยวครูอย่าโอ้
ไม่ได้อู้ไม่ได้อู้